สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ท่านครับ วันนี้ก็มาต่อนกกับทีมงานนะครับชุดใหญ่เลยนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเปิดประเดิมนะครับฤดูกาลใหม่ นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน นะครับก็มีทั้งฝนทั้งแดดนะครับก็ ต้องคอยลุ้นเอานะครับว่าจะมีฝนไหม นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่า แดดอยู่ครับผมใช้ได้อยู่นะครับแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกทั้งคืนนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาไปเจอกับทีมงานนะครับที่มานะครับในวันนี้ครับผม นี่ครับดูนะครับ วันนี้มาชุดใหญ่จริงๆนะครับผม นี่ครับทีมงาน นะครับผมท่านแรกนะครับผมพ่อเกียงสวัสดีครับผม อ่าวันนี้มาห้าต่อ <laughs> อ่าอันนี้ตาตุนครับผมสวัสดีครับตาตุนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงเนาะไร่นาสาธุ
เออ เออ น้ำท่วมแล้ว
เป็น <laughs> หว่านข้าวเสร็จฝนลงน้ำท่วม
เออ เออ
เป็นตะความถิ่มเนี่ยมันบ่แซ่บ
นะครับเอออันนี้
เอา
เซียนสดใสนะครับเอาเซียนสดใสกินอะไรเนาะนี่
อุ้ยของเถื่อน
เออเอาเอาเอาดื่มน้ำก่อนน้องเพิ่งมาถึงนะครับนี่ดูพะเนียดครับผมสวัสดีครับเซียนสดใสครับ
สวัสดีครับเขาก็ลงรถเขาก็ลงรถ
อ่าเป็นไงข้าวข้าวเสร็จหรือยังข้าว
ย่างย่างจังว่าบ๊อบ
เออ
ข่าวเท่าใดอะไรเยอะเนี่ย
ทั้งข้าวทั้งอ้อยเนาะ
อืมแม่นอ้อยก็ใส่ปุ๋ยแล้วว่านนี่
เออ อ่านี่ครับ
เหลือเขาเหลือเขา
วันนี้เห็นทีมงานใหญ่มาก็เลย
แม่นอยากบวชน้ำเพิ่น
อ่า ก็เลยอยากมานะครับต่อไปครับผมเซียนใหญ่จากในเมืองขอนแก่นครับผมนาเบ้สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับวันนี้พา มาเหมือนเดิมวันนี้ก็คือกุ๊กนะครับเป็นกุ๊กทำกับข้าวอีกเหมือนเดิมนะครับ ทีเด็ดครับผมตาใสสวัสดีครับ
สวัสดีคร
โอั
บขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขขอให้
้ เอ เห็นว่าปล่อยนกหรือใครปล่อยนก
กายว่าเห็นหน้ากัน
<laughs> ปล่อยนกออกพอเนียดนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลามาบวชน้ำกันอีกอยู่
เออนี่ครับผมตอนนี้ ทีมงานก็
จอ
ประมาณนี้ครับนี่ครับท่านสารวัตรนะครับผมเดี๋ยวไป ท่านมาจากสารคามนะครับผม ครับผมท่านสารวัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อตะบังเวีย้น
โอ วันนี้มากี่ตัวครับวันนี้
พ่อตะบังเวียนมาตัวเดียวตัวเดียวครับเป็นย่านฝนตก
ตัวเดียวนะครับนี่ท่านสารวัตรนะครับจาก
ย่านฝนตกก็เลย
พอมีโอกาสได้มาเรียน
เพิ่งว่างเนาะ
ครับพ่อตะบัง
<laughs> หายหน้ากันประมาณ
ตะปีไก่พุ่น
สองสามเดือนแล้วครับผมไม่เห็นหน้าท่านสารวัตรนะครับผมวันนี้มากี่ต่อครับวันนี้
มาตัวเดียวครับตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะครับผมเอายังไงเดี๋ยวรอลุ้น
ทีมงานก็เลยมา
ครับผมทีมงานใหญ่นะครับนี่ครับโอ้นะครับสนุกสนานนะครับนุ่น ตาตุนนะกินข้าวแล้ว <laughs> หิวข้าวเช้า นะครับนี่ครับดูครับบรรยากาศทีมงานครับผม มันเป็นธรรมดานะครับในการ นกไม่สนใจครับได้เจอกันก็มีความสุขแล้วนะครับผมแล้วก็ มีอีกหลายๆท่านนะครับที่ไปใส่นกอยู่ตอนนี้ก็คือมี ช่างต่อยนะครับ
โอ้ยสันมาฝนเห็นไหม
เซียนโน่นะครับแล้วก็พ่อหยาม
จับนกสามเดือนสี่เดือนแล้ว
นะครับ อ่าตาตุนว่าไม่ได้จับนกสามเดือนสี่เดือนแล้วว่าอย่างนั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอชมนะครับว่า อ่าจะมีเฉลยหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับมาเกือบยี่สิบต่อ <laughs> มารอชมครับผม ครับก็กำลังจะรับประทานอาหารนะครับเพิ่งมาครบ ต่างคนก็ต่างไปดูนกย้ายนกบ้างนะครับ ต่างๆนานา นะครับ
บ้านนี้ว่า
ก็มีคนมาเพิ่มอีกนะครับผม
บ้านนี้ว่างที่เด้อ
อ่าก็มีเนี่ยนะครับ ทีมงานนะครับ ผมตอนนี้อ่าดูครับนี่พ่อสทน้อยครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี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 
อ่าเป็นไงครับวันนี้มากี่ต่อนี่พ่อวันนี้
โอ้วันนี้มาสองครับสอง
ครับวันนี้จัดเนาะวันนี้เนาะ
สอง ไอ เอาไอ้ไอ้หลิวตันที่เอามาใหม่นะครับ
ครับ
มาลองดูนะครับแต่คันดีอยู่ครับแต่ว่า
โอ้มาลองดูครับลอง ทันดีอยู่เนาะผ่านอยู่เนาะพ่อเนาะ
นกป่า
ครับ
นกป่าไม่ไม่มีเลยวันนี้
นกป่าเงียบใช่ไหม
มันป่า ครับครับเงียบแล้วก็เอาไอ้อ่างที่รองเจ้าคณะ
ครับ เออ
ให้ไปตอนไอ้จวดเสีย
อ่าลองดู
ครับเอาไปปลอบใจ
ครับผม ครับผม
แต่วันนี้ยังไม่ขันเลยเดี๋ยวสงสัยจะได้เอากลับคืนไปท่ามะเดื่อครับ
ครับนี่ครับ อ่ามีอีกมาเพิ่มอีกก็คือช่างโกครับผมสวัสดีครับ เป็นไงเห็นว่าขาเป็นยังไงนะ ขาไม่มีแรง
ครับ
ครับสงสัยไม่ได้ออกต่อนกบ่อยก็เลยไม่ค่อยมีแรง
ครับผม
นะครับ อันนี้พ่อหยามนะครับ ผมพ่อหยามสวัสดีครับ ผม
ครับสวัสดีครับ
อ่า อันนี้จริง ๆ แล้วก็ เล่นนกมานานแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้รวมกับทริปใหญ่อย่างนี้เนาะพ่อหยามเนาะ
ครับครับครับ
อ่าอันนี้พ่อหยามนี่นกหมานบ่อยนะครับ นี่หลายตัวแล้วนะครับ ผ่าน นะครับ ผ่านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่างต้อยนี่
ขอแสดงความเสียใจกับย่อสกล
<laughs> แต่ว่าวันไหนวันก่อนไปปล่อยนกอ่างออก
สอจากคนนั่นล่ะสอสกลออกไปแล้ว
<laughs> เออ เออออกออกพะเนียดนะครับแหมเอาเส้นต่อยทำไมตาหวานจัง
ครับไม่ได้นอนเมื่อคืน
<laughs> ไม่ใช่หรอกดิอันนี้มันแก้วอะไรดิเออไม่ได้นอนยังไง
งานพะเนียดงานพะเนียดรับรับมาออเดอร์เยอะว่าซั่น
อ่า เออเนี่ยครับ ทีมงานนะครับความสุขของทีมงานนะครับตาตุ่นเป็นไงตาตุ่นเหยียบหรือยังนกเหยียบหรือยังนี่
ไม่รู้ยังไป ไปเบิ่งอยู่
บ่เว้าไปแล้วนี่
<laughs> ยังเหยียบ
จะใช่ไว้
เออ ครับ
งานมอไซค์ว่างปั๊บจัดพะเนียดเลย
นี่ นี่ครับเอาเซียนโน่พ่อเกียง ก็เช็คอ่า
นี่ข้าไปตั้งแต่เสือเบิ่งปลาต้องโกยามมื้อเช้า
อะไรครับทำอะไรอยู่ครับพ่อเกียงนี่
มันก็เลยเป็น
ซ้อมมือ
ใกล้ๆแล้ว ใส่
นะครับนี่นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับเซียนโน่เป็นไงเซียนโน่นกใหม่วันนี้ถือว่าเข้าท่าไหมผ่านไหม
เข้าท่าครับเข้าท่า
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับ
จำได้
อ่าดูครับพี่น้อง
เห็นคนน้อยบ่
ครับ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ดู
โอ้ยมันบ่แม่น
เขา
ผมนึกว่า
ซุ่มซ้ำนั่น
งานวัดนะครับ <laughs> เออ
ซุ่มมันต้องไปเห็นคน
กำลังจะกินข้าวครับผมก็อยากคิดถึงพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องที่อยู่ทาง
มันดีบ่ดีไหม
อ่าต่างจังหวัดนะครับอ่า
ว่าไปซุ่มหมดคนหน่อยสิว่าบ่เท่าใดมันบ่แม่น
ดูครับผม ข้าว อ่า
โอ้เถียงดีบ่ล่ะ
อ่า นู่นครับ อ่าอันนี้ให้ดูประมาณนี้นะครับผม
ปวกนี่เลยเด้อ
ครับ อ้าวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทานข้าวกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
หลายสั้นอยู่ดอกเว้ย
น้อยน้อย
ผมกินข้าวยังไม่เสร็จเลยนะครับ ฝนก็มาแล้วครับผม ครับอ่า ฝนตกแล้วครับ เออนี่แหละครับผมมาหน้านี้นะครับอุปสรรค ก็คือฝนนะครับผม อ่ามาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยนกนะครับอยู่ ได้นะครับนกไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ามันจะ อ่า ไม่มีนกป่ามาเข้านั่นเองครับอ่าก็ต้องรอลุ้นอีกนะครับผม อ่า หน้าฝนอ่าต้อง ทำใจซะหน่อยนะครับฝนนะครับ มาแล้วครับแรงแล้วด้วยครับ <laughs> อ่ะยังไงเดี๋ยวค่อยลุ้นนะครับกันอีกนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่าผมขอหลบฝนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอ้เอาจนได้ครับผมพี่น้อง ครับฝนนะครับทุกอย่างเลยนะครับ อ่าคนหนึ่งหลับแล้วครับผมไม่รู้เป็นอะไรสงสัยฝนตกหนัก <laughs> ครับนี่ครับเอาแล้วครับ ผมว่าแล้วครับผมไม่ แดดก็ฝนแหละครับผมเรียบร้อยเลยครับผมทีมงาน
ผู้ดูแลกันจ้างเป็นขวดเนี่ย
ครับ ดูครับ <laughs> ทีมงานครับ นกออกมา
แลกันจ้างเป็นขวดนะ
ตัวหนึ่ง ครับนี่แหละครับโอ้ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ ฝนฝนแรงเลยครับผม ครับโอ้มืดมาเลย ฝนตก
เปลวว่าถือหมา
อ้าวยังไงเดี๋ยว รอนู่นนะครับผมรอฝนหยุดนู่นนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ ผมสวัสดีนะครับช่วง สี่โมงเย็นนะครับ อ่าก็มานอนนะครับมาดูนี่ครับเชียนโน่ครับนอนเฝ้านก นะครับ
นอนกินเลียดเลยครับ
<laughs> อ่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับอยู่กับช่างต่อย นะครับอ่าช่างต่อยเป็นไงวันนี้
ก็ดีครับ
<laughs> ดี
ดีดีดี
วันนี้ถือว่าสนุกเนาะวันนี้เนาะช่างต่อย
สนุกสนุกครับ
ครับ
สนุกครับ
ครับ
นานๆที
ได้มา
ได้ คณะทีมทีมทีมใหญ่
อ่าได้มา
ร่วม
พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
ครับกินข้าวขาดแต่ช่างวันครับ
กินข้าว ขาดช่างวันกับ
ไม่รู้เป็นไรช่างวัน
เออไม่รู้เป็นไรอ่า
ไม่รู้เป็นไร
เออ
ไม่รู้เลย <laughs> โอ้ย
เออ <laughs> เออ ครับก็ถือว่านี่ครับหวานข้าวเนาะช่างต่อยเนาะ
ข้าวข้าว
ครับก็ รอนกอยู่ครับตอนนี้ นะครับนกก็มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า มันมากินแล้วมันก็ มันก็บินกลับถิ่นเนาะ
ครับ
นี่แหละ อืม
นู่นครับไปละ
อืม มันเหมือนมันไม่มันเหมือนมันไม่ค่อยหวง
ครับ
มันไม่หวงมันมากินเฉยๆแล้วมันก็กลับ อ๋อ
ก็ โทษมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่า
อ่า
สิบเอ็ดหรือสิบกว่าต่อ
<laughs> อ่า
<laughs> เป็นผมก็กลัว
อ่า ครับ
มันก็ฝืนธรรมชาตินิดนึงครับ
อืม
นกต่อ
ก็ก็เลยหนีมาใส่ สองคนกับเชโน่
ครับ
มาซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับผมตามมาผมย้ายมา ครับย้ายย้ายมาเห็นแต่
ใส่
อ่า ช่างต่อยนะครับ นอนร้องห่มร้องไห้ว่ายังไม่นกไม่เหยียบว่างั้น <laughs>
<laughs>
แต่ว่าเจโน่นี่คือไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้ ไม่รู้อะไรทำพิษนะครับ <laughs> อ่ะ โอ้แต่ว่าพะเนียดตัวนี้ไม่มีใช่ไหมพะเนียด
หมดแล้วครับสองหน้าหมด
หมดแล้ว อ่า สองจานหมดแล้ว
ครับสองชาติหมด
อ่า
ใส่นกยังเสียวๆอยู่
อืมอันนี้เอาซออู้มาก็ต้องเฝ้าไม่เฝ้าก็
ว้าไม่ได้ครับ
ไม่สบายใจ
ครับ เหลือตัวเดียว
นะครับ อ่า ครับผมช่างโกครับผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับนู่นเสียงช่างต่อยก็ไปเอานกลงแล้วครับผมวันนี้ก็ ถือว่าเป็นไงครับช่างวันนี้เหนียวอีกแล้วเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
นึกว่าจะกินง่ายก็
ครับ
ก็ยากเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับผมอ่ะยังไงก็ ช่างโกก็จะกลับบ้านก่อนนะครับผม
ครับ
อ่าโอเคครับผมเอาเจอกันใหม่ครับผมช่างโกสวัสดีครับผม
ครับ
ครับก็ได้เวลาเอานกลงแล้วครับผมก็ถือว่ากินยากครับผม อ่า ยอมรับครับยอมรับว่าเหนียวจริง นะครับขนาดหว่านข้าวแล้วนะครับผม แต่ว่าข้าวมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับผมน่าจะ มาเร็วกว่านี้นะครับช่วงหว่านใหม่ๆ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่ามา เปิดหูเปิดตานะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ครับบรรยากาศ ครับบรรยากาศดีดีครับ ฝนนี่สิครับ ตกนะครับนานเลยนะครับกว่าจะหยุด นะครับมีเวลาเล่นนะครับแค่ ตอนเย็นเท่านั้นนะครับ ฝนตกนานนะครับ นกก็ ไม่ค่อยขันนะครับนกป่า เพราะฝนตกนะครับ ก็โดนทีมงานก็โดน เห็นใน กลุ่มนะครับส่งมาว่าโดนเหยี่ยว นะครับโดนเหยี่ยวเข้าตีนะครับ อ่าก็มีบาดเจ็บอยู่นะครับผม อ่าเป็นเรื่องธรรมดาครับผมนักรบ เอ้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนครับนี่ ใส่ต้นนี้ครับนก ไม่มีมาเลย <laughs> มาก็ไม่เข้าร่วมครับผม เอาเอานกลงก่อนครับ เอาละครับผมสรุปคลิปนะครับวันนี้นะครับก็ ยังไม่มีเฉลยนะครับก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ธรรมดาครับผมมาก็มีได้มีไม่ได้นะครับ อ่าก็มีบาดบาดเจ็บหนึ่งใช่ไหมครับ
บาดเจ็บหนึ่งครับ
อ่า
ของผู้จัดการเบ้
นะครับ อ่า พ่อผู้กองเกียรตินะครับนกเป็นไงครับนกต่อของผู้จัดการ นาเบ้
อาการสาหัส
อาการสาหัสนะครับโดนอะไรครับโดนเหยี่ยวใช่ไหม
ปิดตายห้าสิบสิบ
โอ
เหยี่ยวนก้เขา
ครับ
ครับ
<laughs> ครับ
อาการเดียวกันกับเจ้าของ
ตอนนี้
ง่วง
<laughs> ครับเจ้าของก็ไม่รู้ อ่ามาจะเป็นเป็นธรรมดาครับผม
ของกันใจใส่ยักอึกนี่ก็จ้วงบาปแล้ว
อ่าครับผมก็ ถือว่าวันนี้ก็
เด็ดดังกอกปั๊บ
ไม่มีเฉลยครับผมอ่าศูนย์ตัว
ตึ๊บเลยขึ้นเลย
นะครับนี่ถามตาตุนเป็นไงตาตุนวันนี้นก
บ่มีหยังหรอกบ่มีหยังหรอกครับ
เออ โอ้ยน่าจะมีเนาะสัก
บ่
สักตัวก็ยังดี
เออ
กินยากไหมตาตุนเนาะกินยากเนาะ
กินยากกินยากเหนียว
เหนียวเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ
อืม
ในตัวดูตาใสดิ ตาใสเป็นไงตาใส
อ้าวไม่มีวันนี้ก็ไม่มี นึกว่าจะจัดการเนี่ยว่าจะ
นึกว่าจะรอดเนี่ยนึกว่าจะรอดนี่เนี่ยก็ไม่รอดนะครับ
เออ
เดินมาหาตาใส
เออไม่
ไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ได้เหมือนเดิม คนเก่าเหมือนเดิมเลย
โอ้
หลงแล้วหลงจับนกแล้วไม่รู้ว่าจะออกทางไหน
<laughs> เออ ครับเออ ครับ เอาไม่เป็นไรเนาะ
เออไม่เป็นไรมีเดิม
ครั้งหน้าอีกเหมือนเดิม
คนเก่าก็คือเก่าแล้วเนาะปีหน้า
นะครับผม อ่า
เออ
ไม่รู้จะปลดนกเป็นหรือเปล่า
อ่า เอออ่า
โอ้ยวันนี้
เป็นไงเชียนสดใสครับวันนี้
เอาวันนี้ไม่หมานครับ รู้สึกว่านกป่าเงียบ
อ่า
นกต่อก็
ฝนก็ฝนก็มาตกใส่อีก โอ้ย
แมนโอ้เสียดายเสียดาย
ครับไม่เป็นไรครับ
โอกาสหน้าจังมาไหม
ครับเนาะมันมีเวลาเล่นน้อยเนาะกว่าฝนจะหยุดก็ค่ำแล้ว
ก็สิประมาณสองอาทิตย์จะพอดี เพราะว่าตอนนี้ฝนตกคนก็ลงป่าทำ
เออ เออ ลงนา
เอาหญ้าอ้อยแน่
เออ
ลงหน้าแน่คนก็หลายนกก็บ่ใครขัน
ครับ อ่า ไม่เป็นไรเนาะ
อีกจักประมาณสองอาทิตย์ที่คิดว่าสิเงียบป่าเงียบก็คือโอเคเลยนกก็สิหาวพอดี
อ่าเงียบ โอเคแล้วนกก็จะกินข้าวอะไรคึกพอดีเนาะครับผม
แม่นแม่นแม่น
อ่ะ ครับนี่ก็มีหนึ่งคนที่ยังไม่ฟื้น <laughs> นะครับมา แล้วไปนะครับอ่ะเป็นไงพ่อเกียงวันนี้
ปิดเปิดอบต
เจ้า
ไม่หมานไม่หมาน
ฟากลาบไม่มาอีกเหมือนเดิม
ไม่หมาน
ครับเอา
มันมีเหยี่ยวมา
มีเหยี่ยวมากวน
มากวน
สุดท้ายก็ติดจนได้เนาะเหยี่ยวเนาะ ครับผมแต่ก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยครับผมเออเอาไม่เป็นไรครับผม
ว่าว่า
ครับผมอ้าวยังไงก็สรุปครับผมอ้าวอย่าลืมนะครับผม
ว่า
ติดตามนะครับรับชมรับฟังกันนะครับ
มันลั่น
ก็เช่นเคยนะครับที่มาใหม่ก็อย่าลืมติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะรับทราบ ข้อมูลก่อนใครเลยนะครับสำหรับผมวันนี้ครับ พอผู้กองเกียรติครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ท่านตุพันธ์ครับผมสวัสดีครับ ครับ อ่าพ่อยามครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าตาตุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ อ อ่าพ่อผู้กองครับโอ้ย พ่อเกียงครับสวัสดีครับอ่าเอาเซียนเซียนสดใส
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ แล้วก็ตาใสครับผมสวัสดีครับ เออ
เจริญเจริญเจริญ
ครับเจอกันใหม่ครับผมอ่าครับผมช่างต่อยครับผมสวัสดีครับ
โอกาสหน้าเจอกันโอกาสหน้า
สวัสดีครับ
ครับเซียนโน่ครับผมสวัสดีครับ
หน้าเจอกัน
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คิดว่า